ขณะที่ทางศอ บตนะคะได้ซ้อมแผนเผชิญเหตุภาวะฉุกเฉินพร้อมรับมือสถานการณ์จริงและเตรียมระงับเหตุอย่างทันท่วงทีค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยสำนักงานเลขาธิการศอ บตจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ในการซักซ้อมแผนรองรับภาวะฉุกเฉินเหตุการณ์อัคคีภัยเพื่อเตรียมพร้อมในการเผชิญเหตุการณ์ฉุกเฉินเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นหรือหากเกิดขึ้นแล้วก็สามารถระงับได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งสามารถสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้แก่บุคลากรที่ปฏิบัติงานภายในศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้และผู้มาติดต่อราชการค่ะ
โดยก่อนการอบรมให้ความรู้ นายเสกสิทธิ์ สวรรยาธิปัตย์ผู้ช่วยเลขาธิการศอ บต.ได้ร่วมพบปะบุคลากรในศอ บต.พร้อมกับรับฟังการบรรยายพิเศษ โดยมีวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครยะลา มาร่วมถ่ายทอดให้ความรู้ ณ ห้องประชุมน้อมเกล้าชั้นหนึ่ง ศอ บต.หลังจากนั้นบุคลากรภายในศอ บต.ก็ได้มีการร่วมชมการสาธิตเหตุการณ์เมื่อเกิดอัคคีภัย และซักซ้อมแผนภาวะฉุกเฉินเสมือนจริง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเอาตัวรอด และรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต